บทนี้ผมก็จะมาพูดถึงภาพรวมของคอร์สเรียน Revit จับมือทำเขียนแบบขออนุญาตก่อสร้างนะครับ เราจะใช้โปรแกรม Autodesk Revit เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับในการเรียนการสอน ไฟล์ต่างๆเนี่ยผมเตรียมไว้ให้ในโปรเจกต์ไฟล์นะครับ อยู่ที่บทที่ สิบ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ การทำงานในโปรแกรม Autodesk Revit นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นโมเดล ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบ การทำแบบเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลมาจากตัวโมเดลที่เราขึ้นนะครับ ก็จะไปจากในส่วนของ floor plan รูปด้านรูปตัด หรือว่าแบบขยายต่างๆนะครับ ก็จะออกมาจากโมเดล เวลามีการอัปเดตในโมเดลเนี่ยแบบที่เราแสดงไม่ว่าจะเป็นในหน้าของแปลนรูปด้าน หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะอัปเดตตามกันนะครับทำให้เราทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ มันคือข้อดีของโปรแกรม Autodesk Revit ในคอร์สเรียนนะครับ เนื้อหาผมก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ เก้า บทนะครับ โดยบทที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะพูดถึงภาพรวมของคอร์สเรียน แล้วก็จะมีการแนะนำแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ ในส่วนของบทที่สองเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าโครงการนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การติดตั้งเทมเพลต การนำไฟล์ แคด เข้ามาทำงาน แล้วก็ตั้งค่า grid line แล้วก็ค่าระดับต่างๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปในส่วนของบทที่สาม บทที่สามเนี่ยเราจะพูดถึงการขึ้นโมเดลนะครับ โดยวิธีการขึ้นโมเดลของผมเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักนะครับ จะเป็นในส่วนของงานใต้ดิน งานบนดิน แล้วก็งานหลังคานะครับ เราก็จะไล่ขึ้นตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปจนถึงหลังคาเลย ในส่วนของการขึ้นโมเดลเนี่ยผมก็จะเสริมในส่วนของการสร้าง Family เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ อย่าง Family ประตูหน้าต่าง แล้วก็ Family ในส่วนที่โปรแกรมเนี่ยไม่ได้เตรียมมาให้เรานะครับ อย่างเช่นพวก Family เหล็กอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เราขึ้นโมเดลเสร็จนะครับ ก็จะไปต่อในส่วนของบทที่สี่ เราก็จะเริ่มตั้งแต่การสร้าง Title Block สร้าง Sheet List สร้าง View Template นะครับ แล้วก็ไปบทที่ ห้า เป็นส่วนของการเขียนแบบสถาปัตย์ก็ไล่ไปนะครับ บทที่ หก ก็เป็นส่วนของเขียนแบบโครงสร้าง บทที่ เจ็ด ก็จะเป็นในส่วนของเขียนแบบงานระบบ แล้วก็บทที่แปดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแบบอื่นๆนะครับ ที่ทำให้มันครบองค์ประกอบในการยื่นขออนุญาตก่อสร้าง สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการส่งออกข้อมูลนะครับ หรือว่าการ Export นั่นเอง เราก็จะสามารถ Export ตัวแบบที่เราทำในหน้าชีตเนี่ยเป็นไฟล์ แคด ไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ ผมก็จะสอนในบทนี้ ภาพรวมของคอร์สเรียนก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ